เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิดูหนวดมันออกมา ตัวใหญ่ไหม
อุ้ยน่ากลัวจัง
น่ากลัวปิดตา
ตัวเอง
น่ากลัวปิดตาเลยเหรอ เบมเบมไปดูหอยทากเปล่า ไปก็เดินออกไปเลยสิ เอาผึ้งไปด้วยนะ ผึ้งน้อย
ใส่รองเท้าด้วย
ใส่รองเท้าด้วยนะ
แม่ใส่รองเท้าเร็ว
อืม
แม่ใส่รองเท้า
แม่ใส่รองเท้าอ่ะอ่ะ
อ่าแม่ใส่แล้วอ่า
ป๊าป๊าก็ต้องใส่ใช่เปล่า อ่ะอ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าใส่ด้วยป๊าใส่ด้วย อ่ะหอยทากที่ไหนเดินนำไปเลย มาหาหอยทากอีกแล้ว
เออไปไปไป
อ่ะเดินไปเลย
เดี๋ยวแม่ตามไป ค่อยๆเดินนะ
แม่ถือพึ่ง หายจบ มากเลยอะ เอ๊ะเจ๊จริง เอ๊ะเอ๊ะหอยทาก
ไหน
หอยทาก
อุ้ยแม่เห็นแล้วนี่ไง
เฮ้ยหอยทากจริงๆด้วย อ้าวแล้วถ้าจะจับต้องทำไง
บ่อย
ถ้าจับต้องทำไง
บ่อย
เออแล้วแล้วแล้วจะเอาอะไรจับล่ะ จะเอาอะไรจับล่ะ เอาใบไม้เหรออ่ะ เอามาให้ป๊าป๊า อ๋อใบไม้ใบไม้อันนี้มันเล็กไปนะ เบมเบมเดี๋ยวป๊าป๊าหาใบไม้ใหม่
เอานี่ให้ป๊าอันนี้ มาเอาให้ป๊า
เวลา นี่เบมเบมเวลาป๊าป๊าชอบจับสัตว์อะไรอ่ะที่มันสัมผัสไม่ได้อ่ะป๊าป๊าชอบใช้ใบตำลึงนะ เดี๋ยวป๊าป๊าหาใบตำลึงก่อนได้เปล่าเบมเบมรู้จักใบตำลึงเปล่า รู้จักเหรอรู้จักก็หาให้ป๊าป๊าหน่อยสิ ใบตำลึงอ่ะ
มีมีมด
อ่ามีมดมีมดก็ไม่เอานะเดี๋ยวป๊าป๊าหาใหม่
นี่ไง
มีมด
อ่ะให้ป๊า
อ่ามามา เดี๋ยวป๊าจับก่อน
ขอบคุณค่ะด้วย
เบมเบมป๊าป๊าไปจับแล้ว
จับหอยแล้ว
นี่หอยทาก เอาออกก่อน อุ้ย เยอะเลยนะ เยอะเลยนะ หนึ่ง กี่ตัว กี่ตัว
นับสิ นับเร็ว
กี่ตัว
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ โอ้ ถ้ามีเยอะงี้ป๊าป๊าเก็บไม่ไหวเลยนะ อ่า สเนล หอยทากนะ หอยทากกินหวานไม่ได้นะ กินหวานเยอะๆ หอยทากตายเลยนะ เข้าใจเปล่า อ่า ป๊าป๊าเก็บก่อน หนึ่งตัว หนึ่งตัว ป๊าป๊าก็ไม่ต้องไว้ตรงไหนเราไกลหรอก ไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยทิ้งทีเดียว
นี่ไง
อ่า อย่าไปจับนะ
นี่ไง หอยทาก
สเนลนะ หอยทาก อันนี้ก็น่าจะเป็นหอยทาก เบมเบมป๊าป๊าเห็นอีกตัวหนึ่ง มันไต่ขึ้นมา
นี่ไงตัวเอง
โอ้ย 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 ตัวนี้ป๊าป๊าไม่เห็นหรอก อุ้ย เกือบเหยียบไปแล้ว เกือบเหยียบไปแล้ว กินหวานมากไม่ได้นะ หอยทากอะ หอยทากถ้าหอยทากกินของหวาน หอยทากจะตาย
ไหนนู่นบนบนบนต้นมะละกออยู่
นี่ ข้างบนนี่นะ มันจะมากินมะละกอ มะละกอเอาไว้ตำส้มตำ กินแกงส้มก็ได้นะ ทำแกงส้มกิน
โอ้ยตัวเองเอ้ยเบมเบมดูสิตัวใหญ่มาก ปิดตาเลย
เดี๋ยวป๊าทิ้งทีเดียวเลยนะ
เบมเบมมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
นี่หอยทาก สเนลนะ หอยทาก
อ้าหอยทากกินหวาน
ถ้าหอยที่กินได้อะเรียกว่า
อ้าหอยทากกินหวานตาย
เรียกว่าอะไร
เออหอยทากกินหวานตาย
shellfish นะ shellfish shellfish หอยนะ
ติ๊ดติ๊ด เบมเบมหอยอ่ะ
shellfish
ติ๊ดติ๊ด
หอยทากกินอะไรนะเบมเบมบอกดิ
shellfish
อาหวาน ทากกินหวานตายเลยอ่ะ
เออ หอยทากกินของหวานไม่ได้นะ กินแล้วตายเลยนะ
น่ากลัวไหม
ใช่เปล่า
น่ากลัวติด
ปิดตาเลยเหรอ
อ่ะอาแม่ดูหอยทาก
มันเหมือนอะไรขามันเหมือนอะไร
หอยทากหอยทาก
หอยทากมันจะเดินช้านะ เข้าใจเปล่า
อามานั่ง
อ่ะ
อ่าเบมเบมป๊าป๊าไปแล้ว
อานั่งกลัว
ก็ต้องโก ป๊าป๊าไปแล้ว ไปป๊าป๊าไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ส่งจุ๊บมา ส่งจุ๊บมา
กดไลค์กดแชร์ไหม พูดด้วยสิ